ตัวอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
ห่อหมก
ห่อหมกปลาปลาอะไร
ปลาช่อน
ทำยังไง
โอ้ยก็จะบอก
อันนี้กะทิดาทำขายหรือว่าทำยังไง ทำขายวันทุกวันนี้ห่อ
โอ้ยทำกินไม่ได้ขายมันหาขายอ่ะ
เอาทำหลายนี่ก็ต้องขายแล้ววะปกติห่ออะไรปกติห่ออะไร นี่คืออะไร
เตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวคืออะไร
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
ทำไปอะไร
ทานข้าว
เอาไป ยอยอเนี่ย โอ้สวัสดีครับยายโล
สวัสดีจ้า
ยายโลเป็นคนก็ไหนจะเกิด
คนบ้านยาคา
ยาค่าไหน
ยาคา
ยาค่าใต้เลย
ยาคามันสวงนี่
อ๋อบ้านยาค่ายาค่าวัฒนเนาะก็เรียกยาค่าอะไรทุกอย่าง
ยาคาวทอน่ะ
เกิดปีคนพศเลยเกิด
2495
2495 2495อ๋อก็ ตอนนี้70 ปีพอดีเฮ้ยปีหน้าเนาะปีหน้า
มกรา
อีกเดือนครึ่งประมาณเดือนครึ่ง
69แล้ว
ชื่อเล่นก็ชื่อโลเลย
เดือนสองวัน
ชื่อจริงชื่อสังวาน
เออ
<laughs> ชื่ออะไร
เฮ้ย
เป็นคน
กล้าจานนี่ยังเฮ้ย
<laughs> แต่ ได้รู้จัก แฟนชื่ออะไร
ว้าอย่าถามเลยจะต้องถามหรอก
แกชื่ออะไรเฮ้ย
ครูมี
ภูมิแกมาหาเรื่องไหม
แกบอกมาหาแล้วแกไปอยู่ไหนถึงไหนแล้วบุ
แกตายได้ปียัง
พอตั้งแต่พ.ศ. 35
โอ้35
เออ
ตายเพราะผมก็ย้ายโรงเรียนอ๋อ
ยายท่านยังไม่ทันยายดอก
ก็เราหัวเรียวหัวต่อเนาะ
เออ
หัวเรียวหัวต่ออยู่ อันนี้ก็ ลูกเจ้าคน
ก็ถามคน
คนใหญ่ชื่ออะไร
กะอีกะอิ๋วอีกเลย
ไอเอ
อืม
คนกลางชื่อ
อิ๋วเหรอ
อิ๋วนี่อยู่ข้างหลังทักทายหน่อยอิ๋วสวัสดีครับสวัสดีลูกสาวคนที่สองคนน้องคนที่ท้องชื่ออะไร
อืม <laughs> อี
ชื่ออีท
มะขาม
ครับตมีนี่เป็นคนประเทศจังหวัดอะไร
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์อ๋อ ตอนนี้ลูกสาวของยายไปอยู่ที่ไหน
มันเก่ง
ไม่ทำมาให้กินอะไร
ก็ทำไร่ทำนาทำสวน
อ๋อ เห็นในเฟซก็ ขยันขันแข็ง
อืม
มีลูกมีเต้าผมเป็นเพื่อนในเฟซแกไอ้นาย
ก็เข่าขานี่ เนี่ย
สาเหตุจากอะไรพอรู้ตัวเองไหมเขาบอก
ก็ไม่รู้ก็ว่า อะไรกระดูกเสื่อม
เนี่ย
แต่มันแบนเนาะมันเออ
โรคกระดูกพรุนอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละนี่ว่ามันเป็นก็เส้นมันเข่งไงล่ะ ก็เพราะเขาเจ็บ
ไม่ค่อยได้เดินเนี่ยนี่
โอ้ยเดินตั้งแต่ตี 5ยัน <laughs> ยันค่ำ <chuckles> อยู่ที่นี่เลยอะ
ก็ทุกวันนี้ก็ มาเปิดร้าน กลาง หลังโรงเรียนโนนสูงศรีธานีเอ้ยหลัง
อืม
โรงเรียนมะค่าวิทยาลองส่องไปตรงนู้นครับตามทางรถไฟนู่นอันนั้นโรงเรียนมะค่าวิทยานะครับตรงลงชุมงานเนาะ ก็ตามทางได้ ไปวัดไปว่าดังไหมมีเวลาไหม
บ่เวลาบ่มีไปไหนเลยได้ใส่แต่บาตรตอนเช้าหน้าบ้าน
อ๋อตอนเช้าก็โอเคเนาะพระมีพระวัดไหนมา
ตอนเช้า วัดมะค่า
พระข้าเดินมาเนี่ยพระมีจักรูป
เดิน พอมีจักมะค่าถึงจะรู้บ่รู้ที่เคยทำเดินมาองค์เดียว
อ๋อ พระคงจะน้อยเนาะ
อืม
แต่ละวัดก็พระน้อย
ก็ได้ใส่แต่บาตรวัดก็บ่ได้ไปดอกวันพระวันดากับบ้านมันก็มีใครไปเนาะ
อืม
ใส่แต่บาตร
มันปลายชีวิตก็อยู่แค่นี้เนาะ
อืม
ใช่ไหม
อยู่แค่นี้
ก็ รู้จักกันมาตั้ง36
ตั้งแต่มาเป็นจุใหม่เลยนะโอ้ย
2530รู้จักกันมาแล้วครับ เคยกินข้าวด้วยกันครับ เขาเรียกไฟนะ
ก็อยู่ด้วยกันเห็นแต่กันแล้วเนาะ
ก็ กินข้าวทำปลาอร่อยครับก็
อืม
ผมมาจุก็โรงเรียนมะค่าวิทยาตั้งแต่ปี30
30
ครับ2530วันที่ผมบรรจุ20กรกฎาคม30
มา
ก็ไปกัน
พร้อมก็ อาจารย์พงษ์มา
อาจารย์พงษ์มาทีหลัง
อาจารย์พงษ์มาก่อนใช่ไหม
อาจารย์พงษ์มาทีหลัง
นี่
มา32นี่ไง
อืม
ผมมาปีครบปีแล้ว
ก็มาก่อนมีอาจารย์อุเนาะ
มีอุมีผม
เออประจักษ์
ประจักษ์ไอ้จอยไอ้ปอง5 คน
จอย เออปอง
พอ
อืม
ปีแรก5 6
เออมาหาคนนั้น
6 5รวมพอ6คน ปีถัดมาก็เบิ่มมา
อืมบึ้มมาทีหลัง
ทีหลัง
บึ้มมาแล้วก็
ครูพยอมไอ้ปอง
อืมอุ้ยก็หลายคน
ไอ้ไม่ใช่ไอ้ไม่ปองครูพลอะไร พอ
ได้ข่าวเนาะก็คุณหมุนไปอยู่ที่ไหนกัน
ก็แตกสะนะโมกันไป
เนาะ
ตามบ้านเกิดเมืองนอน
อืม ไอ้อู้ไม่ได้ค่ะไม่นี่เลยอู้กับบึ้ม
ทักทายก็ผมอยู่
นี่
ผมจะเป็นเพื่อนรู้จักเซฮัลโหลกันอยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่ม
นี่ เออก็บอกกับปรุถามหาว่าไงคิดถึง
มาเลยทำมันนั่นพูดเลย
อืม
อยากรู้จักเลย
<laughs> คิดถึงอาจารย์เบิ่มอาจารย์อ้วนอ่ะ
เนี่ยป้าก็
เออ
มาโลคุยดาเบิ้ม
เออ
พี่อุนี่ก็ทักทายหาเด้อ
เออเออ ไอ้ผักจอยอะไรเงี้ย
จอยอยู่ปทุมธานีนะ
นี่อยู่โรงเรียนอะไร
ครับ จากอะไรปทุมวิไลหรืออะไรลูกคลองหลวงคลองอะไรอ่ะวันนี้ก็มาทักทายคนเก่าคนแก่ครับ
เออ
ปูชนียบุคคล ด้าน ทำน้ำพริกปลาร้าอร่อย
เออ
อ่ะวันนี้เสนอเมนูงามๆ <laughs> นี่ครับแวะเยี่ยมมาเยี่ยมทำอะไรผมกิน
ห่อหมก
หมกของหมกอะไรครับ
ห่อหมกปลาช่อน
หมกปลาช่อน
มันกินง่าย
30 ปีที่ผ่านไปครับ
อืม
ปีนี้ก็ปีใหม่
อืม
ชื่อจริงชื่อสังวานนามสกุลอะไรนะ
อืมสังวาน
นามสกุลเดิม
สังวานนี่เสียดีน่ะแหละ
นามสกุลเก่าอ่ะ
ก็นามสกุลเก่าไม่เปลี่ยน นามสกุลเก่าฉันงูเหลือม
<laughs> หลานถ่ายรูปยังงงนามสกุลทาง
<laughs>
เป็นคนบรรยาคาแม่ชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร
แม่วิ่งพ่อโซ
แม่วิงพ่อโซ
พ่อกับอยู่บ้านเนี้ยก็จำไม่จ้านี่
น้องงูเหลือมมาเนี่ย
น้องแล้วก็จะเป็นหยาดเชื้อหยาด
อ๋อนามสกุลนางงูเหลือมงูเหลือมนะฉันงูเหลือม
เอองูเหลือมงูเหลือมอะไร
โอ้รู้จักเป็นญาติตระกูลอาจารย์อำไพหรอวะอำไพเคยอยู่
อ่า
อำไพเคยอยู่ศรีชุกลำอำไพ
อาจารย์อะไรนะครูอะไร อืม
ฉันงูเหลือมคุณฉันงูเหลือมเหมือนกัน
อืมจะนี่เท่าไหร่
เคยอยู่ศรีสุขเกษียณไปแล้วเคยอยู่คนละ
นี่
อ๋อเนี่ยอยู่เป็นคนอ๋อแต่พื้นเพอยู่คนญาติอยู่หนองงูเหลือมเนี่ย
อืม
อ๋อก็อยู่ตรงนี้ นามสกุลฉันงูเหลือมแต่จะมีนามสกุลวิเศษดี
อืม อืม
นามสกุลพ่อ
มีอะไรนี่ไม่เสียดี
นามสกุลเปลี่ยนเลย
อืม
ครับวันนี้มาดูครับมาส่องมานางมาดู นี่แต้มแต้มแต้มฝีมือยายอันนี้เขาเรียกอะไรนะ ห่อหมกปลาร้า ห่อหมกอะไรนะ
หมกปลาช่อน
หมกปลาช่อน ใส่ บ้านใส่อะไรดึง
เป็นไง
ใส่
เค็มๆอ่ะ
ไม่เค็ม
ไม่เค็ม
ต้องอร่อย
อะไรนะ อืม
มันจะพวกที่มันจะเค็ม
ทำไมเค็มอ่ะไม่ทำเค็มอะ
ไม่เค็มมาก ชอบ ใส่ปลาเลย
ใบยอใบยอไปกินเบิกมันเป็นยานะ
กินโอ้ ใบยอตัวดีผมชอบ
อืม
เอ ปลาอะไรกันนะ
ปลาช่อนซื้อเขากิโลนึง
อืม อืม
แต่ว่ามันบ่ว่าบ่เผ็ดเท่าไหร่
อืม อืม อืม
อืม <laughs> โอ้ย นิสัยไหนนิสัยนั่นเนาะ
เออไม่ มันไม่เผ็ดนะเออชอบเดี๋ยวนี้กินเผ็ดรู้สึกแสบท้อง
มันบ่เผ็ด
เอาซื้อผมซื้อ
เออไม่ขายแล้ว
ไอ้นางมาเอาใส่ถุงเลยดา
เดี๋ยวฝากไปให้
เออซื้อ
ไปให้
อืม
ร้านตะไผ่ได้
อืม
สักสองห่อซื้อไปใส่
อืม
น้องตะไผ่
อืม
แต่แกกินเป็นไม่รู้เขามาคนโคราชเขากิน
<laughs> เขาชอบบันของบันนอก <laughs> ชอบปลา
ของบ้านนอก
<laughs> ครับอร่อยครับ คือกินเล่นแบบดีดีครับ
เออ
อืมไม่ต้องแบบเค็มมาก
ไม่เค็มไม่เค็มลงเนาะ
อืมชอบ เออใช่กะทิมันทำไมเอ้ยโทษ อืม อืม ใส่พริกแกงเนี่ยนิดนึง
พริกแกงตำพริก พริกกระชายหัวหอมใส่เยอะๆ
อืม
กระชาย
จักบาท ถ้าขายเท่าไหร่ตอนเย็นทำขายได้ว่า
ไม่ขายแล้วทำ แต่ทำขายแล้วแต่ขาดทุน ข่อยมันใส่เยอะไงถึงเครื่องถึงอะไร
อืม
ทำขายมันทำกินให้ลูกมันกินแค่นั้นแหละ
เสาร์อาทิตย์มาเยี่ยมของเสาร์อาทิตย์หลานคนถือตากล้อง
หลานมา อืม
กับลูกสาวคนกลาง
อืม
ก็มาเยี่ยมเยียนยาย ไว้อายุยืนหมื่นปี
สาธุโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ถึงหมื่นเลย มันทรมานแค่นี้ก็ทรมานเหลือนี่แหละ
สวัสดีครับ <laughs> ครับครับปิด